กราฟสบายดีเด้อพอแมพ่นงเดอเอฟซีดมทุกท่านเนาะดีตอนครับมทุกคนที่เขาติดตามหับสมคิดของติงทุกคน,กคนซึ่งได้มีเอฟซีเนาะได้ส่ง <c oughs> เพจตัวหนึ่งมาให้ติ้งเนาะแต่ส่งมาเต็เมื่อวานนี้แต่ว่าติ้งประทานอัดเนาะทุกคนเนาะซึ่งติ้งมาเบิ่งเพจนี่นะเนาะ,ะมีเพจเพจหนึ่งได้โพสเนาะได้โพสได เดี๋ยวติ้งจะอ่านให้ฟังเนาะเพ่นว่าอาจจะติ้งจะขึ้นให้เบื้องพนว่ายาคิดที่จะไปทํามาห้ากินไ่โตมีซื้อเสี่ยงในประเทศไทยเนาะถ้าไปเป็นขี้ข้าเข้าแมนยินดีตอนหับไทยดีกับเราสามสิบเปอร์เซนเท่านั้นส่วนเจ็ดปอร์เซ์แมนเป็นศัตรูายกาดทุกคน ช่างติ้งเห็นเพจนี่ติ้งว่าจะบรเหตุนเนาะแต่ว่ามันมัน,มนวาวมันเกินขนาดเนาะอันนี้มันติ้งย่างให้เข้าใจเนาะยักษท่ามว่าผู้ที่โพลดลงฮะนะเอาย่างมาเทียบเนาะว่าไทยฮันอ่าดีกับลาวเต่สามสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นศัตรูเอาย่างมาเทียบเอาย่างมาเป็นหลักฐานย่งยืนอ้างอิงเนาะว่าตีได้บาแบบใดเนาะว่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ดีต่อลาวเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเป็นศัตรูไฮกาด ความหมายแมน70%แมนบดีต่อประเทศลาวเลยฮะนะเป็นคนเกียรติสังเป็นคนอ,อยังนี้เลยทุกคนเนาะแล้วก็อติ้งย่าท่ามว่าคนที่โพสต์ลงนี่นะเนาะติ้งย่าท่ามาคนที่โพสต์ลงนี่นะเราคิดแนวใดเนาะว่าคนาลาวเข้าไปหับจ้างอยู่ประเทศไทยฮะนะว่าเป็นขี้ข้า ความหมายนีเว่าทึงผู้ที่อ่าไปหารไซหรือเป็นเม่บบานอยู่เหือนเนาะอยู่เหือนอยู่ซานอยู่ประเทศไทยฮะน่ะเนาะผู้ที่เป็นเม่บบานฮะน่ะเราว่าเป็นขี้ข้าฮะน่ะเนาะย่าหัวจะเอาอยัางมาเทียบมาเป็นขี้ข้าเนาะความหมายขี้ข้าจะเข้าใจบอกขี้ข้านี่อ่าตรงหนกตรงขานตรงกราบตรงไวหวเจ้านายตลอดได้ตรงนัง่งติดพื้นติดดินคนในเนาะมีแตเจ้านายยืนสู้บบได้ยืน,ยนเพียงเจา้านายเนาะอันนั้นคือขี้ข้า ขี้ค่าความหมยแมนคนติกีติโกนะนะเขาเจะเอาไซคําว่าขี้ค่านะขี้ค่าเคยเบิง่งนหัวนั่งเรื่องเนาะไทยก็แสดงให้เบิ่งตลอดคืออกคือบหงูเนาะเพราะว่านายจ้างกับลูกน้องฮะนะความหม่แมนขี้ค่าคือจําพวกที่ว่าไปยืมเงินเจ้านายแล้วโบมีเงินไปไซนี่เนาะโบมีเงินไปไซโดกแล้วเขาจะเอาตหันไปคัดโดกไซนี่ไปฮับใ้ไปนบไปกราบไปไว้ <c oughs> อันนี้คือขี้ค่า คิค่าตกีไบ่ได้มีเงินเดือนใดยอันนี้เอาย่างมาวัดเทงเนาะเป็นีิค่าอันนี้เจ้าดูทูกอาชีพคนลาวาเนาะดูทูกอาชีพอ่าดูทูกคนลาวที่ว่าโบมีอาชีพเป็นของตัวเองแล้วไปฮับจะจ้จางในประเทศไทยเนาะอันนี้เขาเจ้าไปค่ายแหงงาน่บเมาไปเป็นคีค่าเนาะไปฮับไซอ่าไปจาไป้างเนาะไปจ้างไปค่ายแหงงานไปเป็นแม่บ้านเนาะคนไทยเพื่อนก็นตอบสนองด้วยการให้เงิน แมนบอกบได์ว่าไปเห็ดแล้วบุ่มีเงินเดือนไปเป็นค่าเป็นโค่อยบได้เมนอันนี้โบเมนขี้ค่าเนาะอย่าใช้คาว่าขี้ค่าเจ้าดูทุกอาชีพคนลาวเนาะดูทุกคนลาวด้วยกันดูทุกป,ประเทศอื่นบ่พอเจ้ายัางมาดูทุกประเทศตัวเองอีกเนาะว่าเป็นขี้ค่าเอาอยัางมาคิดว่าเป็นขี้ค่าอันนี้ยุดบ่ให้ใช้เลยเนาะคําว่าขี้ค่าเนาะความคิดนี่นะเนาะให้เปลี่ยนเดนเนาะอย่าไปดูทุกคนที่ว่าไปเห็ดเวียกอยู่ประเทศไทย อย่าดูทุกเด็ดขาดก่อนจะดูทุกให้เจ้าเบิ่งตัวเองก่อนเนาะข้าเจ้าไปนี่ได้เงินได้คาได้เงินได้รถมีอาชีพที่ดีขึ้นมีชีวิตท,ที่ดีขึ้นแล้วเจ้าดีเนาะผู้ที่ว้านี่มันเฮิตยังเดยฮน,นะห้าเรื่องอย่ามาห้าเรื่องใส่กันเนาะทุกคนเนาะอันนี้มันเพศที่ปันป่วนเหลาวกับไทยที่สุดเนาะติงคอหยุดให้ทุกคนห้ามเสื่อเนาะมาว่าว่าเหล่าหันไปเป็นอ่ายาคิดเนาะไปเป็นไนตวความหมายแบบว่า ไปเฮ็ดเวียยุประเทศไทยนะจะคิดว่าจะมีเงินมีคำนะแล้วเฮ็ดยุประเทศลาวได้สนะเนาะคันว่าเฮ็ดยุประเทศลาวข้าเจ้าได้เงินดีเข้าเจ้าก็จะเฮ็ดกกยอนวประเทศลาวเฮาบบมีหงจักรงงานให้หับจางแมนบอกข้าเจ้าก็จึงเข้าแบบประเทศไทยดีละแม่ประเทศไทยเข้าเจ้าเปิดให้คนลาวเฮาเข้าไปเฮ็ดเวียกเนาะเฮงงานลาวเข้าไปหับจางดีละแม่ที่เข้าเจ้าให้ไปเข้าเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศเข้าเนาะเจ้าว่าแบบนี้ความหมายแมนบบมักบ่เงินบาทบ่ บเคยยักไดบ้บอกเงินบ้านเนาะเจะเป็นก่นยังไปหองหมอไทยเหมือนบอกพอป่วยยุราบุรีไปข้ามไปไทยเนี่ยเสื้อลดา่าเจ้าบเคยไปป่วยยุไทยขนาดเนาะความเจ็บเป็นพันป่วยยุราบุรีไอยากตายก็ต้องไปป่วยยุประเทศไทยอยู่เล้วแน่นอนเนาะหยุดหยุดใจขำปันป่วนเนาะแล้ววาว่าไทยฮั่นบุรีตัวเลาวเราให้คิดเบิ่งเนาะเวลาเดือดทอนเวลาน้ำท่วมเวลาเกิดฮั่นเกิดนี่ไทยเข้ามาช่วยตลอดเนาะ ให้ยืมบางทีก็ให้ให้ด้วยใจให้โดยทีบ่บได้บางพ้นตบแทนให้สวยเลือดละลาเนาะคือทุกอย่างเนาะทีว่าเหล่าได้ครับพ่นกระทบโ,ทโบเลือวตรงการความชิเลือไทยก็เข้ามาสวยเข้าเจ้าสวยมดทุกสิ่งทุกอย่างเนาะเข้าเจ้าสวยมาโดยตลอดเจ้าไปอยู่ในถ้ำมาตีบอร์เฮนตี้วาคนไทยสวยประเทศเราซาใดฮะเนะบอร์เฮนตี้วาคนคนไทยเข้าดีตัวคนเราซัใดายฮะนะอย่าคิดสร้างความปันป่วนเนาะ มีเจ้าคนเดียวอะไรที่เป็นศัตรูกับคนไทยนะบแมเมนคนลาวบแมเมนคนไทยเป็นศัตรูกับประเทศลาวดอกไทยดีกับลาวเ9าเจ้าฮูอร์งบอกไปอยู่ในถ้ำเสม่าเนาะบ่ฮูว้ว่าเว้าวแล้วก็มื่นแหงทุกคนเนาะเป็นเพศที่ปันป่วนหัวที่สุดเลยเนาะซํำบนำมาดูทุกคนลาวว่าคนลาวไปหับจังประเทศไทยนี่เป็นกี้ค่าว่าว่าคือตัวเองนี่ยู่นี่ร่ลำรวยหังมีซํำใดวะเนาะไปก้าวห้าว่าคนอื่นเป็นกี่ค่าดูทุก วาวเว็บนีน้นะเฮตให้คนที่ทุกคนลาวทุกคนที่ไปหับจ้างเนาะที่ไปอ่านค่าแรงงานอยู่ประเทศไทยนี่ได้หบความเดือด้อนเจ้าฮูบอกคันห้าว่าเขาจาส่งกลับมาหมดเจ้าเลี้ยงไหวได้ไหวบอสเจ้าเลียงเข้าไหวบอเลียงครอบครัวเขาไหวบอเนาะทุ่มมือเข้าไปค่าแรงงานก็เพื่อครอบครัวบางคนก็ส่งทำส่งน้องเฮียนบางคนก็ส่งพ่อส่งแม่อยู่ถังบ้านจึงว่าจัดสิ้นใจไปห้างเงินยู่ประเทศไทยเนาะห้างเงินก็ เท้างว่าห้าจะเมื่อยแต่ก็ได้เงินสูงได้เงินเป็นหมื่นเนาะ,ะระับหมื่นโบเมนซีห้าพันเดือนล้วเป็นหมื่นมันตกอยู่เงินลาวก็เดือนหนึ่งมันตกอยู่กับเจ็ดแปดล้านบางคนก็หอดสิบปลายล้านก็มีเฮดโอทีโอย่างไปเนี่ยยูคือ,อยูประเทศลาวเฮ็ดเวียกเฮดเวียกเฮดจ้างตามบริษัททั่วไปก็ได้เต็มเงินเดือนล้านหนึ่งสองล้านมันนพ่จี้ยากอยู่เนาะอย่าไปเว,าว้าวคาว่าขี้ข่า <c oughs> อย่าคิดว่าไปอยู่ประเทศไทยเราจะบม่มีเงินส่วนไล่คนจะไปเฮดเวลยู่ประเทศไทยมีเงินมดทั้งนั้นเนาะอย่าไปคิดว่าเข้าฮันอย่าไปว่างรอยอยู่ประเทศไทยะนะเขาปเป็นได้มีอาชีพดีมดอยู่ประเทศไทยบางคนไปอยู่ฮันกาแฟฮันเฟอร์ฮันยังใดเป็นซ่องซ้มปีมีเงินมีคำกลับมาบ้านยังมาตั้งฮันอยู่บ้านก็ยังมีเนาะเหียนเอาประสบการณ์อันนี้จะบอกว่าเขาเป็นขี้ข้าโอ้ คิดนี้ติ้งเนาะถ้าว่าเนี่คิดแบบนี้เนี่ยกลับไปอยู่ในถ้ำมันดีแล้วเดี๋ยวคิดแบบนี้เนาะไปอยู่ในถ้ำมันดีแล้วบต่ตองออกมาบึงโลกภายนอกเดกคนนี้บ่หูย่งสักอย่างเลยเนาะบ่เห็นบ่าเข้าซวยประทิดลาวซ้ำใดบ่ว่าเรื่องฮันเรื่องนี้เข้าซวยได้มดเข้าเจ้าเข้ามาซวยหมดโดยที่บ่วัางคนตตเต็นแล้วลาวดี พูดที่ว่าพูดอา่านที่เจ้าว่าม,า,มาเจ้าเคยสวยไม่ยังเด็กเคยสวยประเทศลาวยังเด็กเคยสวยสังคมลาวยังเด็กแล้วเคยสวยคนไทยยังเด็กฮาหนากรจิวาวยัางให้คิดเนาะสมองนี่ให้คิดคลิปนี้ติงก็จะขอัวลาไปก่อนเนาะทุกคนเนาะเอาไว้พบกันในคลิปหน้าคลิปนี้เลือดแหงติงเลือดใจแหงเนาะบมโปติงบมมักจักหน่อยเลยคนที่ออกมาไว้แบบนี้เนาะทุกคนเนาะเอาไว้พบกันในคลิปหน้าเด้อกร้าสบายดี